ครับวันนี้เราก็มาดู
ขาด
รถเจาะน้ำบาดาลหมู่บ้านนะครับพอดี น้ำบาดาลเก่ามีปัญหานะครับเราก็เลยมาเจาะบ่อใหม่นะครับ นี่เป็นรถสี่ล้อนะครับ
นี่เอกตัวนี้ฟังนี่ ขันเขาอะไร มึงดูเนี่ยมันน็อตโผล่เท่ากันอยู่ เขาไปทำมาต้องโผล่เท่ากันอยู่แล้วแหละ
ก็คือเสมอแดงเข้มนะครับตัวนี้
ครับไปมึงยังแล้วว่า
หนึ่งหกนะครับเสมอสูงนะครับ
ว่าให้ ใครว่าไปผมเข้าไปว่าเป็นสายหาดิ ผู้ใหญ่ชวนไปหายใจนะ
ก็คือคณะกรรมการกับผู้ใหญ่นะครับที่ว่ามาดูนะครับความเรียบร้อยของการเจาะน้ำบาดาลตัวใหม่นะครับ
กูกู กูเคลียร์เองเลย ทำไมมันน็อตไม่เท่ากันเลยบานมึงขันแบบไหน
อืมตัวดีนะเว้ยแต่ถ้ากินข้างเดียวอยู่
มันใส่ทำพิษเปล่า
ไม่พิษหรอกลงล็อกมาแล้ว
กูบอกให้มึงค่อยขันเข่ามึงไปขันฝั่งนี้กดก่อนมึงคลายพวกน็อตยาวๆนี่ออกก่อนเถอะ
นี่ก็กำลังเริ่มเจาะแล้วนะครับ นี่เราเจาะท่อหน้าห้านะครับ เพื่อใช้น้ำนะครับ ความลึกอยู่ประมาณหกสิบเมตรนะครับอันนี้นะครับ นี่เราก็จะมาให้ดูการเจาะน้ำบาดาลนะครับ บ่อเก่าก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ อันนี้เจาะลงไปแล้วครับโอ้ไวมากนะครับแป๊บเดียวนะครับจะจะสุดท่อนแล้วนะครับ น้ำก็คือน้ำ ที่ใช้นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นรถคูปต้าเครื่องธรรมดานะไม่ใช่ไม่ได้ใช้เกี่ยวกับปั๊มลมนะ จะมีเครื่องเจาะสองแบบนะก็คือว่าใช้เป็นเครื่องคูปต้าตามบ้านทั่วไปนะครับแล้วก็ มีอีกอย่างคือเป็น เครื่องปั๊มลมนะครับ ตัวนั้นจะใช้เป็นลมแรงเป็นลมเป่านะเพื่อเพื่อกระแทก นะครับแต่ไม่ได้ใช้น้ำหล่อเลี้ยงแบบนี้นะครับ คนชาวบ้านก็ค่อนข้างเยอะนะ เป็นแบบระบบเก่านะครับเราใช้มือโยกนะครับ แต่จะขึ้นนะนี่ท่อนแรกก็เสร็จแล้วนะครับนี่กำลังจะใส่ท่อนที่สองไปนะครับ มือโยกขึ้นไปบนแล้วนะครับ กว่าจะเจาะได้แต่ละบ่อก็ใช้ความ ใช้ความสามารถเยอะนะครับคนที่เป็นช่างเจาะน้ำบาดาลนะครับ นี่กำลังตั้งท่อนที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังใส่ท่อต้นที่สามนะครับ ก็คือตัวเจาะนะครับอันนี้เป็นท่อนที่สามกำลังขึ้นเสานะ
ไปทะลุอยู่แล้ว
ตอนนี้เราก็เจาะถึงต้นที่สามกำลังจะเข้าที่ต้นที่สี่แล้วนะครับแล้วก็ ท่อเสมอเราก็ต่อเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ก็คือรถบรรทุกรถบรรทุกนะครับส่งน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นระบบใช้น้ำนะครับน้ำปั่นนะครับก็คือว่าถ้าไม่มีน้ำแล้วก็ไม่สามารถเจาะได้นะครับ นั่นก็คือแทงประปาเก่าของเรานะครับ นี่ก็คือน้ำบาดาลบ่อหมู่บ้านบ่อใหม่นะครับก็คือมาเจาะบ่อใหม่นะ บ่อเก่ามันเสมอมีปัญหานะก็ มันใช้งานมาหลายปีนะบ่อเก่าเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็เลยมาเจาะบ่อใหม่นะครับ งั้นก็ฝากคลิปไว้แค่นี้นะครับก็นานๆถ่ายทีนะเพราะว่าช่วงนี้ติดงานนะครับมีงานบวชของหลานที่ตำบลบ้านยางนะครับแล้วก็จะไปที่ขอนแก่นด้วยนะครับ
โอ้โหไม่ได้ฟ้าใจเดียว
มีงานจาก
แต่ผมหมดเลย
ที อืม บรรยากาศวันนี้ก็ปลอดโปร่งนะมีแดดนะครับวันนี้นะครับ ก็ตอนบ่ายมาก็เริ่มจะครึ้มอีกแล้วนะ ฝากคลิปไปด้วยนะครับสวัสดีครับ